มาวันนี้พี่ทำอาหารมาฝากนะน้อง
เออ เมนูอะไรครับ
วันนี้พี่ทำแกงปลากดแล้วก็ ผัดกุ้งใส่สามชั้น
ปลากดหรือปลาดุก
ปลากดปลากดปลากดแม่น้ำโขงไง
นี่ครับทุกคน
แต่พ่อ อือ
เนื้อเนื้อ มีไข่อยู่ด้วยนะครับปลาปลาอะไรนะ
ปลากด
ปลากดครับไม่ใช่ปลาดุก
ว่าพี่ใส่ ใส่เบ็ดเบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ดราวที่เป็น สายเชือกยาวๆบ้านเราเรียกว่าเบ็ดเบ็ดเพียกเบ็ดซ้ำ
เบ็ดเบ็ดซ้ำ
ครับผมกราบสวีดัสสวัสดีสบีดายสบายดีครับทุกคนครับ วันนี้นะพิมพ์ก็ตื่นแต่เช้านะทุกคนมาทำอาหาร คือว่าวันนี้ก็ จะไป เยี่ยมน้องโคล่าอีกแล้วครับเพราะว่า ผมก็ไปตลอดแหละครับแต่ว่า ไปล่าสุดก็ถ่ายคลิปกับน้องนะไปถามอาการน้องแต่ไม่ได้ เอาอะไรไปฝากน้องไงวันนี้ผมก็ ทำอาหารเองครับทุกคนนี้ก็อยู่ในห้องครัวนะ นี่ครับกำลังนึ่งข้าวเหนียวครับ นี่ครับ กำลังนึ่งข้าวเหนียว เช้าๆนะวันนี้นะหกโมงครับทุกคนครับ ตื่นมานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็วันนี้ก็จะทำอาหารสองเมนูนะไปฝากน้องโคล่านะไปกินข้าวกับน้องโคล่า แล้วก็จะไปถามอาการของน้องว่าน้องหายดีแล้วหรือยังนี่ครับ กุ้งนะทุกคนจำได้ไหม กุ้งที่พิมพ์ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู การไปหากุ้งนะไปใส่กับดักกุ้งที่แม่น้ำโขงที่หลังบ้านนี่แหละครับ วันนี้ พิมพ์ก็ตื่นไปตื่นไปยามกับดักกุ้งตั้งแต่เช้านะ ก็ได้ประมาณนี้นะกุ้งวันนี้นะทุกคน แล้วก็มีปูสองสามตัว วันนี้ผมก็จะมาทำ ผัดกุ้งนะผัดกุ้งใส่สามชั้นครับนี่ครับ สามชั้นหมู นี่ นี่ครับ เป็นผัดกุ้งใส่สามชั้นหมูแล้วก็จะทำแกงปลานะ นี่ครับ ปลาไม่เยอะหรอกปลาได้ปลากดตัวเดียว <laughs> แล้วก็จะทำแกงปลาไปไปฝากน้องโคล่า นะครับเป็นสองเมนูนะวันนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำอาหารก่อนนะแล้วเราก็จะไปหาน้องโคล่ากันครับทุกคนครับโอเคครับ นี่นะทุกคนเมนูก็ไม่มีอะไรมากนะ <laughs> ก็ทำง่ายๆแค่นี้ครับทุกคนครับมีผมจะทำแกงปลากดหนึ่งตัวแล้วก็ ผัดกุ้ง นี่ครับเครื่องเคียงก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะใส่แกงปลาผมก็จะใส่แบบใบมะขามอ่อนนะเป็นแบบบ้านๆเป็นแบบไทยบ้านนิดนึงนะทุกคน ใบมะขามอ่อนที่อยู่หลังบ้านนี่แหละครับ กำลังนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียว เห็นไหมทุกคน นึ่งข้าวเหนียวกำลังขึ้นอายร้อนๆเลยครับ นี่ครับ ตื่นแต่เช้าไปยามกับดักกุ้งแล้วก็ ยามเบ็ดมา ใบมะขามอ่อนนะผมก็จะเอาใบมะขามอ่อนที่อยู่หลังบ้านนี่แหละครับใส่แกงป่าครับ บรรยากาศเช้าๆนะ มีหมอกควันนะทุกคน ตอนนี้ก็ หม้อแกงปลาของผมก็เดือดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ จะใส่ปลากดลงไปแล้วครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ นะ แกงปลากดหนึ่งตัวครับทุกคนครับ ทำไป ฝากน้องโคล่านะ น้องไม่สบายผมทำอาหารไปให้น้องครับ เพราะผมไป ครั้งหนึ่งแล้วผมไม่ได้ เอาอะไรติดไม้ติดมือไปเลย <laughs> วันนี้ผมก็ทำอาหารไปให้ให้น้องครับ นี่แกงปลากดนะ ใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคน เพราะว่าผม เพราะว่าพิมพ์ก็ ไม่ได้ซื้ออาหารนะทุกคนทำเองเลย เพราะว่า เราก็มีอาหารอยู่ที่บ้านแล้วไง มีอาหารแบบธรรมชาติครับ แล้วก็ทำเองนี่แหละครับ <laughs> ซื้อซื้อเองก็มันก็จะเป็นยังไงนะ ประหยัดตังค์ด้วยช่วงนี้ก็หาตังค์ยากไง แล้วก็ทำอาหารเองครับทุกคน ไปฝากน้องโคล่าครับ คิดว่าน้องคงจะถูกใจนะ เพราะว่าฝีมือผมก็ทำอาหารก็อร่อยนะครับผม อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ลองครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ เมนูต่อไปก็เป็นการผัดกุ้งนะ ผัดกุ้งใส่สามชั้นครับ ผมก็จะเอากุ้งลงไปเลยครับทุกคน นี่นะ ผัดใส่ตะไคร้นะทุกคน แล้วก็กุ้ง พิมก็จะพิมก็จะผัดกุ้งผัดพิมก็จะผัดอ่า สามชั้นให้มันหอมก่อนนะทุกคน ให้มันออกน้ำมันออกมานิดนึงครับ พอผัด สามชั้นมันหอมแล้วก็จะใส่กุ้งลงไปครับทุกคนครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็มีแค่ซีอิ๊วน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยครับแค่นี้ครับ โอเคครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็สามชั้นของผมก็ได้แล้วนะเดี๋ยวผมก็จะใส่ใส่กุ้งลงไปครับทุกคนครับ ผมก็จะใส่กุ้งลงไปแล้วนะ นี่ ใส่กุ้งลงไป แล้วก็เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วนะ ซีอิ๊วใส่ลงไปนิดนึงครับ ซีอิ๊วแล้วก็ น้ำปลา น้ำปลา ตอนนี้ก็ผัดแล้วนะทุกคน ผมก็จะผัดแล้ว เราก็จะผัดจนกว่ามันจะแห้งนะมันเพราะว่ากุ้งมันจะมีน้ำออกมาเวลาเราผัด ถ้าน้ำแห้งก็ถือว่าสุกแล้วครับอร่อยครับ เมนูแบบทำกินแบบง่ายๆนะ แล้วผมก็ทำไป ฝากน้องโคล่าในวันนี้นะทุกคน กุ้งแม่น้ำโขงผัดสามชั้นนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขอตักอาหารใส่ถุงใส่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตักอาหารใส่ถุงใส่กล่องกันนะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยเราก็จะไปหาน้องโคล่ากันครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพิมพ์ตักแกงใส่กล่องกันนะแล้วจะไปหาน้องโคล่าครับ นี่ครับแกงปลานะทุกคนเห็นไหม อาหารวันนี้ทำแบบบ้านๆนะ แกงปลา แล้วก็ผัดกุ้งใส่สามชั้น ฝากน้องโคล่ากันครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ผมก็จะใส่กล่องอย่างนี้ไปนะ แล้วกุ้งนะก็ใส่กล่องโฟมครับทุกคน พอดีมีกล่องโฟมเหลืออยู่ ที่บ้านนี่ หนึ่งกล่องนะ โอเคครับ มานี้นะ นี่ผัดกุ้งนะครับ ไปฝากน้องโคล่าครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะรอข้าวเหนียวแล้วก็จะไปแล้วครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวก็ สุกแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะปรุงข้าวเหนียวกันนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพิมพ์จะปรุงข้าวเหนียวกันนะดูวิธีนะว่าข้าวเหนียวเขาที่ลาวเขาที่หลวงพระบางเขาจะทำกันยังไงครับ นี่ก็เป็นการปรุงปรุงเรียกว่าปรุงปะไว้อ่าเพื่อจะให้ข้าวเหนียวมันเย็นนะทุกคนนะ นี่ครับ ก็จะเอาลงเลยนะ แล้วเราก็จะใช้ไม้นี้นะเขาเรียกว่าไม้ด้ามนะทุกคนไม้ด้ามอ่า เราก็จะมีน้ำใส่อย่างนี้นะ เอาน้ำใส่เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวมันติดไม้นี่ครับ แล้วก็เราก็จะคน คนไปคนมาอย่างนี้นะครับให้ให้ให้มันเย็นนะทุกคน คนให้มันเย็นครับ หรือบางคนก็จะเป่าไปด้วยนะ คนอย่างนี้นะ คนไปเรื่อยๆครับ ให้มันเย็นพอประมาณนะพอเราจับได้อะเวลาเราจับใส่ติ๊บข้าวนี่นะ ใส่ติ๊บข้าวได้เราก็จะ เอาใส่เลย ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับวันนี้ครับ มีข้าวเหนียวมีแกงปลากดแล้วก็ ผัด ผัดกุ้งใส่สามชั้นไปฝากน้องโคล่าครับ โอเคครับได้แล้วครับเดี๋ยวผมเอาข้าวใส่ติ๊บข้าวก่อนนะ นี่ครับติ๊บข้าวที่จะไปกินข้าวกับน้องโคล่านะ ก็ใส่ไปเลยครับ ว้ายร้อนครับ นี่ได้แล้วครับทุกคน และที่เหลือผมก็จะใส่ นี่ครับ ที่เหลือผมก็จะใส่ติ๊บข้าวเอาไว้ที่บ้านนะ ก็จะร้อนอยู่นะแต่ว่าเราก็จับได้แล้ว นี่เราก็ทำเป็นก้อนๆอย่างนี้นะทุกคน ทำเป็นก้อนๆอย่างนี้แล้วก็ จับโยนใส่ติ๊บข้าวครับ โอเคแล้วก็จะมีผ้าผ้าตัวนี้เอาไว้ ไม่ให้ข้าวมันเย็นเร็วนะเราก็จะกินแบบอุ่นๆตลอดวันเลยนี่ครับปิดฝาไว้ครับ โอเคตัวนี้เขาเรียกว่าบ่มนะทุกคน บ่ม โอเคครับ นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วครับ อาหารที่จะไปหาน้องโคล่านะใส่ถุงเรียบร้อยครับ โอเคครับไปกันเลยครับทุกคน ครับผมแล้วเราก็จะไปเจอกันอยู่ที่ บ้านของ พ่อโตนะที่โคล่าเขาอยู่ครับ ไปหาน้องครับกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ครับไปกันเลย ครับผมแล้วเราครับผมแล้วเราก็จะไปเจอกันอยู่ที่ บ้านของ พ่อโตนะที่โคล่าเขาอยู่ครับ ไปหาน้องครับกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ครับไปกันเลย ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านของพ่อโตแล้วนะ นี่ครับ อาหารครับมากินข้าวกับน้องโคล่าครับวันนี้ครับ โคล่า โคล่า มาทุกวันต้องมาเรียกทุกทีนะน้องอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน โคล่า นี่ครับ คนตาตีบนะหายากนะวันนี้นะขี่รถหาสองสามรอบก็ไม่เจอสุดท้ายอยู่ในห้องน้ำ <laughs> มาวันนี้พี่ทำอาหารมาฝากนะน้อง
เออ เมนูอะไรครับ
วันนี้พี่ทำแกงปลากดแล้วก็ ผัดกุ้งใส่สามชั้น
ปลากดหรือปลาดุก
ปลากดปลากดปลากดแม่น้ำโขงไงแล้วก็เป็นกุ้งกุ้งที่แม่น้ำโขง
โอ้ ไปฮะเป๊ะ ไปหามาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โอเคมากินข้าวด้วยกันมา
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไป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 
พอดีเลยพอดีพอดีหิวข้าว
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ยังยัง ยังไม่ได้กินนะ
โอเคครับ ไปกินข้าวครับ ครับอันนี้ก็อาหารของเราก็พร้อมแล้วนะนี่ผมจะเท แกงปลากดนะโคล่าเป็นฝีมือของของพี่นะพี่ทำอาหารอร่อยนะ
โอ้โห
เมื่อก่อนพี่เคยไปเป็นเชฟอยู่ที่
ไหน
อิตาลีนะ
อิตาลีนู่นเหรอ
ประเทศอิตาลีนะ
อ๋อ
อ่าฮะเป็นเชฟ
อาหารลาวติดอันดับอันดับที่หนึ่งเลยนะ
อุ้ย นี่ครับ
เยอะนะครับพี่พิมพ์เอามาเยอะ
แกงปลากดนี่นะครับเนื้อเน้นๆครับทุกคน
เขาคง อือ
มีไข่นะโคล่าดูสิมีไข่ปลากดนะ นี่เห็นไหม
น่าอร่อยครับ
แล้วก็ผัดกุ้งใส่สามชั้นอ่ะกินข้าวน้อง นี่ครับข้าวนะกินข้าวบ้านพี่ไหมวันนี้พี่เอาข้าวมาด้วยนะนี่
ทำไมต้องเอามาด้วย
โอ้พอพี่มากินฟรีหลายรอบแล้วไงเอามา ข้าวข้าวที่บ้านของ
โอ้
นี่นะ บ้านของโคล่าไม่กินนะกินข้าวบ้านผมนะวันนี้
ทำกับข้าวเอาข้าวมาด้วย
<laughs>
งั้นผมทานทานแล้วกันนะ
มาทุกคนกินข้าวด้วยกันครับ ชิมดูสิ
อร่อยไหม เบิ่งกันได้พี่น้องนะ
แกงปลากดใส่ใบ
นี่ครับฝีมือของพี่พิมพ์นะครับเขาเป็นห่วงน้องนะครับจนทำอาหารมาเยี่ยมทุกคน
อือฮึ ครับผม
ต้องขอบคุณพี่มากนะ
เพราะว่า
พี่ใจดีมาก
ใช่เพราะว่าพี่มารอบที่แล้วไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือไง พี่ก็เลย
อืม
มี มีปลาอยู่ที่บ้าน
อืม
มีกุ้งแล้วก็ทำอาหารมา
แซ่บ แซ่บหลายทุกคน
อือฮึ
กินแล้วกินฮอดบ้าน
เห็นบอกกินมะ
บ้านบ้านติดริมน้ำเลย
เพราะว่ามันมีกลิ่นใบมะขามอ่อนไงใช่ไหมคิดถึงแบบบ้าน
ใช่ครับคิดถึงบ้านครับ
ๆร้องไห้ไหมเนี่ย
กินแกง กินแกงปลาดุกไม่ร้องไม่ร้อง
ครับทุกคน
นี่ก็เป็นกุ้งแม่น้ำโขง
ใช่ใช่ใช่ กุ้งเนี่ยนะมันจะได้ทุกวันนะโคล่า แล้วก็พี่ก็จะสะสมไว้ในตู้เย็น เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้คุณพ่อไฟฟ้าทำอาหารทำลาบกุ้งให้กิน
โอ้
อ่าเคยกินไหมลาบกุ้ง
ไม่เคยครับ <coughs> ลาบกุ้งดิบๆหรือสุก
จริง แล้วแต่แล้วแต่บางคนเขาก็จะกินสุกบางคนเขาก็จะกินดิบนะแต่พี่ก็ชอบกินสุกแหละเพราะพี่กระเพาะไม่ดี
ๆนี่ครับทุกคน
แต่พ่ออือฮึ
เนื้อเนื้อ มีไข่อยู่ด้วยนะครับปลาปลาอะไรนะ
ปรากฏ
ปลากดครับไม่ใช่ปลาดุก
ว่าพี่ใส่ ใส่เบ็ดเบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ดราวที่เป็น สายเชือกยาวๆบ้านเราเรียกว่าเบ็ดเบ็ดเพียกเบ็ดซ้ำนั่นแหละ
เบ็ดเบ็ดซ้ำ เบ็ดซ้ำ <laughs> โอ้พี่เก่ง
ที่ไทยเรียกว่าเบ็ดราว
พี่เก่งนะ
อ่า ว่าปกติ ตอนพี่ไม่มีงานพี่ก็จะทำอย่างนี้นะเวลาหาปูหาปลาที่แม่น้ำโขง
เลี้ยงครอบครัวใช่ไหม
ใช่เลี้ยงตัวเองเนี่ย ครอบครัวให้ให้เขาหากินเอง
เอ้า
หยอกหยอกหยอก นี่ก็มีปูน้ำโขงด้วยนะทุกคน นี่เอาละ ปูนี่มันก็เข้าไปที่กับดักไง ที่ปากขวดมันเข้าได้นะแค่นี้ตัวแค่นี้
อ๋อ
เป็นปูเล็กๆแต่ว่ามันจะมีมันเยอะๆนะ
เราใช้ใช้ขวดแล้วก็วางอะไรลงไปนะ
ขวดที่ที่ใช้ก็เป็นขวดน้ำดื่มนี่แหละครับแล้วก็ขวดบางครั้งก็ใช้ขวดเป๊ปซี่บ้าง
อืม
เราก็เจาะรู นะเจาะรูแล้วก็กินข้าวกินข้าว แล้วก็เจาะรูแล้วก็ <coughs> วิธีทำพี่ก็ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เขาดูแล้วแหละ วิธีใส่ ว่าพี่ก็ทำคลิปแล้ว
ผมผมก็ไปดูนะ
อือฮึ
ที่จะเป็นแม่น้ำ
ใช่ใช่
เราจะเอาหัวอาหารอะไรหัวไก่อาหารหมู
หัวหันปลาดุกครับ
อาหารปลาดุก
อือฮึหันปลาดุกหัวหันปลานิลนี่แหละที่เป็นหัวเม็ด
ใส่ในในขวดใช่ไหม
ใส่ ใช่ใช่
แล้วเราก็จะไปวางริมริมแม่น้ำ
ใส่ใส่แม่น้ำเลย ริมริมตะฝั่งแหละ เพราะว่า ฤดูนี้กุ้ง กุ้งแม่น้ำโขงมันก็จะตัวประมาณนี้นะ นี่นะ อร่อยไหม
โอ้ไข่ปลา
แล้ว
อืมว้าว
เป็นไง คิดถึงบ้านใช่ไหม
มาก
วันหลัง
อร่อย
พี่จะพยายามบ้านโคล่านะ
ไปเยี่ยม
มาแม่ไฟฟ้า ชิมดู
ซีมในแต่ต้นน้ำมัน
กินกุ้งพี่
ขนมจี
กำลังถ่ายคลิปอยู่ก่อน
ยัง
ยับไปดูพี่ไหม
บ่
ห้องกัน
บ่เข้า
แซ่บหลาย
ในบวงบวง
ก็พอว่ากินข้าวก็กินหมูหอมข้าวกินอาหาร
โถบอกแต่เมื่อคืนนี้พอเนี่ย เจอปรากฏ เดี๋ยววันหลัง
ป่ายังมีลูกมีลูก
อ่าฮะวันหลังพี่จะไปยามบ้านโคล่านะ โคล่าหาปลาให้กิน
เรื่องใหญ่ไป
เห็นไหม
ปลาตัวใหญ่นะ
รถจักรมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถใหญ่รถรถใหญ่ขี่ขี่ไม่ได้ <laughs> เมารถ
รถยนต์ขี่ไม่ได้นะ
เออรถยนต์รถยนต์รถใหญ่
รถใหญ่ รถใหญ่
รถใหญ่ไหม
อืม
ไทยก็รถยนต์เนี่ย
ที่ไทย
ใช่
เรามารถใหญ่เลย
รถใหญ่
ไทยเรียกรถยนต์
ที่ลาวเรียกเรียกว่ารถใหญ่ที่ไทยเรียกรถยนต์
รถยนต์
มอเตอร์ไซค์เรียกรถจักรเนี่ย
อ่ะเอา
จักรยานเรียกรถถีบ
เป็นแบบนั้นนะครับทุกคน
อือฮึ
ได้อะ เจ้าวันที่วันที่แล้ว
อืม
นะน้ำ
โอเคโอเค
น้ำเอียวน้ำเย็นแล้ว
เออ ไงโคล่า
อืม
วันนี้เพิ่งคืนนี้เพิ่งไปนอนบ้านใหม่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงฝันฝันดีไหม
ฝันดีหลับดีมากๆครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฝันเห็นเลขหกตัวไหมจะซื้อเลข
โอ้สิบตัวนู่นน่ะ
จริง
ความจริง ไม่ใช่แค่หกตัวสิบตัว เขาให้มา
นอนคนเดียวใช่ไหม
นอนกับน้องบอย
อ๋อน้องออยนอนด้วย
ใช่ครับ
แล้วจะนอน ตั้งแต่นี้ไปจะนอนไปตลอดเลยใช่ไหมหรือว่า จะกลับมานอน
เอาต้องต้องได้ไปนอนตลอดเลยแหละ
เข้าของใช่ไหม
คือจะไม่ได้ไปนอนที่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะครับต้องไปนอนที่บ้านหลังโน้น
อืม เหรอ สู้ๆ โคล่ายังจะเจออะไรอีกเยอะนะ อยู่ที่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตนะ เดี๋ยวก็จะมีอะไรเข้ามาเรื่อย
พร้อมรับมือครับพี่
อืมไม่ต้องกลัว มันทุกอย่างมันคือประสบการณ์ชีวิตไง ถ้าเราไม่เจอเราก็ไม่รู้ เราพลาดเราก็เริ่มเริ่มต้นใหม่
ถ้าเราเจอผีเราจะรู้อะไรครับ
หึ
ถ้าเราเจอผีเราจะรู้อะไรครับ
เราก็จะรู้ว่าความกลัวมันมีจริงไง
อ้าว ความกลัวมันมีจริง
ใช่อ้าวโคโคล่าไม่กลัวผีเหรอ
ไม่เคยเจอไม่กลัวครับ
อืม พี่ก็หน้าเหมือนผีเลย วันหลังผมจะให้โคล่าทำอาหารให้กินนะทุกคนนะ รอดูว่าฝีมือโคล่าจะทำอาหารอร่อยไหมเดี๋ยวผมก็จะเอานี่แหละครับ เอาพวกกุ้งพวกปลานี่แหละครับ ที่ผมหามาได้จะมาให้น้องเขาทำให้กินนะ เอามาให้แล้วแล้วแต่เลยโคล่าจะทำอะไรก็ทำเลยเป็นเมนูอะไร พี่จะลองกินดู
เดี๋ยวผมจะทำให้กินครับ
ใช่
มีเมนูอยู่ในใจแล้วครับ
โอเค เดี๋ยว
<laughs> เพียงแต่อยากจะเซอร์ไพรส์พี่พิมพ์
อือหือ เอาเมนูที่มันกินได้นะโคล่า
กินได้แน่นอน
ไม่ใช่ว่ากินวันนี้ปวดท้องสามวัน
ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่
เป็นไงโคล่าอาการไข้อาการ อะไรอะหายดีหรือยัง
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วครับทุกคน
อืม
เพียงแต่ว่าผมต้องลดการกินน้ำเย็นนะครับแล้วก็พักผ่อน แล้วก็ ครับทานข้าวแบบนี้ครับให้ให้มีความสุขทางด้านจิตใจครับ
อือฮึ แล้ว แล้วอาการเจ็บคออาการที่ทุกคนเป็นห่วงอ่ะ เขาคิดว่าโคล่าติดโควิดแต่เขาไม่ได้ติดนะใช่ไหมโคล่าไม่ได้ติด
ครับ เกิดจากกินน้ำเย็นในตอนที่อากาศร้อนครับ
อือฮึ แล้วก็แพ้ฝุ่นด้วยใช่ไหม
ครับผม
แพ้ฝุ่นตอนขนของย้ายบ้านใหม่ๆนะ
ครับ
ตอนน้องเขาไปอนามัยบ้าน แล้วเขาไม่ใส่แมสลืมใส่แมสไงแล้วก็ฝุ่นมันเยอะ นะ เนี่ย ไม่เป็นไรโคล่าสู้ๆ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังพี่จะทำอีกเมนูหนึ่งมาต้อนรับนะเป็นเมนูหอย
หอยเชอรี่
น้อยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่มาเซอร์ไพรส์เอง
ผมรู้แล้วครับ
หอย
หอยหอยแม่น้ำ
<laughs> หอยแม่น้ำ
ไม่ใช่หอยอยู่บนบกใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่นะหมดเลยนะทุกคน อาหารวันนี้
ผมกินข้าวเยอะเลยวันนี้
อร่อย
ดีใจที่พี่มาเยี่ยมนะ
โอเค พี่ก็ดีใจนะที่น้องกินข้าวฝีมือพี่นะ
ว่าอร่อยมาก
ก็บอกได้ไงพี่เป็นเชฟอยู่ที่ประเทศอิตาลีลี่ไง
ทำไมถึงย้ายมาที่ลาวอ่ะ
เพราะทำอาหารไม่อร่อยแล้วเขาไล่ไล่ไล่หนี
ที่ที่นู่นไม่ถูกใจอ่ะ
ใช่
ไป
ทำอาหารอิตาลีไม่เป็นไงเขาไล่หนี โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็กินอาหารเช้าร่วมกันเสร็จแล้วนะนี่ครับหมดเลยครับทุกคนครับ ดูครับ เป็นไงโอโคล่าฝีมือการทำอาหารของพี่เด็ดไหม
เด็ดครับ นี่ครับโอ้โหกินกินเกลี้ยงเลย
ยอดอ่อนเลย
อร่อยมากชอบนะครับชอบชอบสิ่งพี่พิมพ์
ครับผมนี่นะผมก็ถนัดเรื่องอาหารแบบบ้านๆนะทุกคนนะเป็นแบบเป็นอาหารแบบไทยบ้านนะทุกคนผู้บ่าวไทยบ้านนะ เป็นพวกพวกทำลาบพวกทำ เมนูเกี่ยวกับ สัตว์แม่น้ำเนี่ยแหละครับทุกคน วันนี้ก็ดีใจนะที่ว่ามาทานข้าวกับน้องโคล่านะเพราะว่า ปกติเราก็ทานด้วยด้วยกันตลอดแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปไงแล้ววันนี้ก็ทำอาหารมาให้น้องกินด้วยกันครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณโคล่านะ
ครับขอบคุณพี่พิมพ์เช่นกันครับที่ทำอาหารโอ้โหสีมือ
ขอบ นะฮะ
ไม่ธรรมดาพี่พิมพ์นะครับน่าจะเป็นเชฟที่ลาวได้
เชฟ
ผมชิมแล้วนะครับอ่า แกงเนี่ยมันก็รสชาติดีนะครับแล้วก็อะไรนะครับเนี่ยชื่ออะไร
อือฮะ ผัดกุ้งใส่
ผัดกุ้งครับใส่ใส่ใส่หมูสามชั้น
ใส่สามชั้น อือฮะ
ก็เป็นรสชาติที่ออกมาลงตัวดีมากๆนะ
อือฮะ
ถ้าว่าผมผมเป็นคนที่อ่าชิมเก่งครับ
รีวิว อือฮึ
แล้วก็รู้จักรสชาติอ่าหลายๆอาหารนะครับ เนื้อเนื้อเนื้อปลาก็จะเป็นอ่า ตุ่นๆแบบอร่อยนะครับกลม
นุ่มๆใช่ไหม
นุ่มๆใช่ครับแล้วก็มีไข่ปลาด้วย
อร่อยอร่อย
ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดภูมิใจมากครับที่มีพี่นะครับเดินเข้ามาในชีวิตแล้วก็ดูแลน้องคนนี้ครับ
โอเค โอเค ผม ครับผม
ครับ
ครับผมนี่แหละครับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ว่าติดตามผมแล้วก็น้องโคล่าแล้วก็รักพวกผมมาตลอดนะครับแล้ววันนี้พวกเราก็ฝากไว้แค่นี้นะโคล่าเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะ
ครับครับผม
ทำไงต่อ กลับให้พี่กลับบ้านเลยไหมหรือว่าจะให้ ขนของ
ขนของช่วยกันครับ
นี่ครับโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้นะผมกับน้องโคล่าไปขนของ
ครับผม
ช่วยอ่าแม่ไฟฟ้าก่อนโอเคครับขอบคุณครับ
ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับ